ชั้นพื้นนี้เรียกว่าชั้นอเนกประสงค์เป็นที่ตั้งของมูลนิธิเพื่อพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศ ชั้นที่3เป็นชั้นพระวิหารซึ่ง มีงานทอดพระป่าบ้างทอดกฐินบ้างถวายสังฆทานบ้างหรือปฏิบัติธรรมบ้างจะขึ้นมาอยู่ชั้นพระวิหารนี้ ชั้นที่4จะเป็นโรงพระอุโบสถซึ่งใช้บทกุลบุตรอยู่แล้วก็ชั้นที่5ชั้นสุดท้ายเรียกว่าเป็นเรือนของพระธาตุเจดีย์
อืมค่ะ พระอาจารย์คะ แล้วพระมหาธาตุเจดีย์แห่งนี้ทำกิจทางพระพุทธศาสนาในด้านใดบ้างคะ
ก็ส่วนใหญ่ในปัจจุบันก็เป็นสถานที่ที่กุลบุตรทั้งหลายมาสักการะบูชา แล้วก็วันสำคัญสำคัญก็มีการมาบวชชีพราหมณ์บ้างบวชพระบวชเณรบ้างทางวัดก็ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นเรียกว่ากรรมการเพื่อพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศมีท่านสวัสดิ์โชติพานิช อดีตประธานธนิกาแล้วก็เป็นอดีตกกตเนี่ยท่านปัจจุบันก็เป็นประธานมูลนิธิเพื่อพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศ ท่านก็ได้ตั้งคณะอนุกรรมการ8คนแล้วก็ตั้งผู้ดูแลอยู่นี่ประมาณ10คนทุกวัน คอยดูแลในการจัดทำความสะอาดดูแลในเรื่องความปลอดภัยดูแลในการรักษาสินทรัพย์ต่างๆในด้านนี้
พระอาจารย์คะ แล้วหลักธรรมที่รวบรวมไว้มีอะไรบ้างคะ
ก็อย่างที่เรามองเห็นพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศเนี่ยนะขั้นต้นเลยอย่าง5ชั้นเนี่ย5ชั้นก็แฝงด้วยคติธรรมคือขันธ์ห้า ขันธ์ห้า เข้าไปปุ๊บเราจะเห็นศาลาเนี่ยอย่างเล็กๆๆๆๆเนี่ยด้านละ2หลัง สี่ด้านก็เป็น8หลังเนี่ยแล้วมีทางเดินตรงกลางเลย ศาลาลายเล็กๆ8หลังมีทางเดินกลางเนี่ยเรียกว่าเดินไปตามทางสายกลางคืออริยมรรคมีองค์8เมื่อเดินตามทางสายกลางคือ อริยมรรคมีองค์8แล้วเนี่ยจะเห็นบันไดทางขึ้นด้านโน้นด้านนี้สองข้างเรียกว่าขึ้นไปตามหลักธรรมคือสมถะ ให้สงบวิปัสสนาคือรู้จักปล่อยวาง เห็นจตุรมุขคืออริยสัจ จตุรมุขมุขะคือทางเข้าเนี่ยพบอริยสัจธรรมทั้ง4ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ตัวนี้ตัวด้านล่างในจตุรมุขเนี่ยเป็น4ทิศเลยนะ แล้วก็เห็นพระเจดีย์9องค์ชั้นล่าง4ชั้นกลาง4ชั้นบน1เรียกว่านวโลกุตระธรรม9หรือว่าเป็นมรรค4ผล4นิพพาน1หรือว่าเป็นเจดีย์ประจำองค์รัชกาลที่9ก็ได้ นะเรียกว่าเป็นพระมหาธาตุเจดีย์ประจำรัชกาลคือ9องค์ก็ได้ ส่วนยอดด้านที่เราเห็นเข้าไปพระพุทธรูปนั่งอยู่เนี่ยทั้งหมดจะมีทั้งหมด37ปาง37ปางก็เทียบได้กับโพธิปักขิยธรรม37ประการ สติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8ซึ่งเทียบว่าเป็นพระปัญญาตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เรียกว่าโพธิปักขิยธรรม ด้านบนสุดนั้นมีพระพุทธรูปทองคำองค์หนึ่งเป็นปางพระชนวารปางวันจันทร์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นก็เรียกว่าเหมือนกับเป็นชั้นของท่านผู้บริสุทธิ์ เรือนจากเรือนพระพุทธรูปทองคำก็เป็นพระมหาธาตุเรือนพระธาตุ ซึ่งบรรจุไว้ประดิษฐานไว้ในชั้นสูงสุดตั้งอยู่ในบุษบกไม้สัก หลักธรรมด้านในเนี่ยเราจะเห็นว่ามี มีลักษณะของการวางแบบวางแผนวางแผนต่างๆให้รู้เรื่องของหลักธรรมต่างๆไว้มากมาย หลายอย่างหลายประการแล้วก็ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องเข้าไปค่อยๆอ่านเข้าไปเรียนรู้ แล้วก็เข้าไปศึกษาเพราะว่าต้องใช้เวลานานพอสมควร แล้วก็เชิญเข้าไปข้างใน ขณะนี้เราก็กำลัง เดินเข้ามาใน พระมหาธาตุเจดีย์ซึ่งเป็นชั้นพระวิหารนะ ชั้นพระวิหารเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นชั้นที่3แล้ว ชั้นนี้จะประกอบไปด้วยสถานที่ที่เราใช้งานก็คือเป็นที่รับกฐินรับผ้าป่าเป็นที่บำเพ็ญธรรมของบุคคลทั้งหลายทั้งปวงผู้เข้ามาบวชเนี่ย ในชั้นนี้จะบรรจุคนได้ประมาณถึง 2,000 คนได้นั่งกันอยู่บนนี้นะ แล้วก็รอบๆเนี่ยเราจะเห็นว่าอย่างเช่น เสาเนี่ยก็เป็นจิตรกรรมการเขียนด้วยมือแล้วก็ปิดทองทับลงไปนะ อันนี้ก็เป็นวิจิตรศิลป์ซึ่งพวกบรรดาชาวต่างชาติจะชอบมาก นั่นก็เป็นภาพจิตรกรรมที่ เฉลิมพระชนมพรรษาเนื่องใน พระราชพิธีต่างๆที่บรรดาพระสงฆ์นิกรผู้จงรักภักดีเนี่ยได้ไปร่วมประชุมกันที่มณฑลท้องสนามหลวง ส่วนรอบๆพระวิหารนี้ก็เป็นที่วาดภาพ พระราชพิธี 12 เดือนแล้วก็เป็นประเพณีไทยโบราณอีกรวมๆกันทั้งหมดก็ 52 ภาพด้วยกันเฉพาะชั้นพระวิหารนี้นะ ซึ่งเราได้มาชมเนี่ยจะเป็นจิตรกรรมที่ รังสรรค์ขึ้นมาด้วยช่างเขียนที่มีฝีมือในยุคปัจจุบัน ซึ่งชาวต่างชาติเนี่ยชอบจะมาดูสิ่งเหล่านี้แล้วก็ ตื่นตาตื่นใจกับการมาชมอย่างเช่น ด้านลวดลายต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยก็เป็นการทำขึ้นมาด้วยมือคนค่อยๆปิดค่อยๆทำมา สำหรับขณะนี้ก็ในชั้นวิหารเราอธิบายอันใดที่ไม่เข้าใจก็ให้เดินอ่านตามป้ายที่ติดไว้แล้วก็จดไปส่วนตอนนี้เราขึ้นไป กราบไหว้พระประธานชั้นบนแล้วก็ ขึ้นไปชมชั้นพระอุโบสถ
ค่ะ
ขอเชิญ นี่ก็กำลังเดินทางขึ้นไปชั้น พระอุโบสถซึ่งเป็นชั้นที่ 4 นะ ชั้นนี้ก็เป็นที่ทำสังฆกรรมของพระสงฆ์ทั้งหลายรวดสวดพระปฏิโมกข์